เจ๊ เข้าไหม
เก็บของเสร็จแล้วเข้าอยู่ เรามาดูวิวข้างนอกกันนะครับ
ไม่บอกความจริง
ไปใส่รองเท้าไปปะ
ไม่รู้เลยเขาไม่บอกความ
โอ้ยสะท้อนแสงอะ เราจะได้สองฝั่งเลย นอนกันหกคนนะฮะ
ไป แต่
บรรยากาศห้องดีมากเลย ไม่แพงด้วยนะฮะ
แปลก
ห้าพันกว่าบาท
แปลกจัด
หกคนก็ตกก็ไม่กี่บาทนะฮะ
ยุงเยอะไป
feel เหมือน Airbnb นะฮะ แต่เราจองใน Booking มา นี่นะ
นี่คุยกับใคร
คุยกับนี่
ยูทูบเบอร์รู้จักเหรอ
เอออันนี้อีกห้องหนึ่งนะฮะ จะมีเตียงสองชั้น อันนี้สามารถเอาออกมาเป็นเตียงได้สองฝั่ง เราออกจากกูดาริแล้วนะ เรามาแวะข้างทาง อู้ มีร้านอาหารด้วย นี่เป็นไง อยู่ใน เราจอดรถไว้ตรงโน้นนะฮะ แล้วเราก็เดินเข้ามา สวยดีนะ พอดูมีมี outdoor ด้วย
อืม
แต่เราไม่เอานะฮะวันนี้ อุ่นดีตรงเนี้ย ร้อน ตรงเนี้ยร้อนเลย โอ้ยมีแต่ขวดไวน์นะฮะโอ้ยตรงนี้ดูเป็น private ดีนะปอเนี่ย ตรงนี้ดูเป็น private มากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเรียบร้อยแล้ว มีเตาผิงที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> หนาวเหมือนเดิม <laughs> เห็นเตาผิงแล้ว ร้านนี้ก็โอเคอยู่ มีภาษาอังกฤษด้วย แต่อ่านไม่ออก ทับศัพท์ แรกได้แล้วนะฮะ คือสลัดอะไรอะ มะเขือเทศ
อ่านชื่ออยู่นะดูให้
ซอสอะไรก็ไม่รู้
ไม่ มันคือเนื้ออะไร ไม่ใช่ เอ้ย ไม่ใช่เนื้อนี่
ไม่ใช่เนื้อน่าจะเป็นผัก
ผัก
เหมือน
กินอะไรฮะ
เค็ม ไม่โทษจ้ะ
เมนูเดิม
แต่รสชาติอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้
อ่าได้
รสชาติจะอร่อยขึ้นก็ได้
เอาให้รสชิมก่อนเลย ว่ามันเหมือนหรือเปล่า
ไก่นุ่ม
ไก่อาจจะดีนะ ไม่แข็งมาก
ทำไมถึงอยากเอาไก่ที่ย่างแล้วไปใส่ในน้ำวะ จริงๆเอาไก่ย่างปกติมาเถอะ
นี่ไงลองอันนี้ก่อนก็ได้
เอาไก่ย่างปกติมาแล้วยังดีกว่า
อ่า
มันเป็นสูตรเขา
Thank you กลิ่นเดิมเลย อืม อร่อยกว่า
อ๋อ
อืมมันเค็มกว่ามันวิเชียรมากกว่า
อ๋อ อ๋อ
มันเหมือนไก่ต้มไหว้เจ้าอันเนี้ยดูวิเชียรมาก
หมดแล้วนะฮะ อร่อยไหม
ไม่เอาอีกแล้วอันนี้ไม่เอาอีกแล้วสักทีได้ไหม
เต็มสิบเต็ม <laughs> เต็มสิบ
ด้วยราคาความคุ้มค่า เอาไปสักห้าละกันคิดถึงส้มตำ
นี่ ให้เท่าไหร่ เต็มสิบ
นะ ไม่รู้ว่าเจ็ดอ่ะ
อ่ะ ให้เท่าไหร่ครับ
หก
อ่า ให้เท่าไหร่
เต็มสิบให้เจ็ด
โอเค
ไปทานข้าวป่ะ
ไป
ไปไป อันนั้นคือจ่ายค่าค่า
เราขับรถมาแล้วนะฮะ จาก
ได้
คาสเบกิมาประมาณชั่วโมงกว่า
ฮะ
ร้อยกว่าโล เพื่อมาไหนครับ มันชื่อว่าอะไรครับ
เมืองกอริ
อ๋อมัน
เป็นเคปทาวน์แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ชื่ออ่านไม่ออก
อ๋อ โอเค เสียค่าเข้านะฮะ ก็เขาจ่ายทางรถนะห้าลารี่ก็ประมาณเจ็ดสิบบาท ร้อนไหมครับ
จอแจค่าบวกอีก
<laughs> เออค่าบวกอีกหนึ่งลารี่ นี่ไงมีค่าเข้าอีก
จริงเหรออ๋อ
ไปเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกัน
หลักฐานพบว่า
น่าอยากรู้
อยู่ในยุคกลางช่วง
ช่วงไหนครับ
before คริสตศักราช
ไปเรากำลังเดินขึ้น
เป็นไงเกความรู้
เหนื่อยแน่ น่าหยิบน้ำมาเนาะ
เออ
ไม่เป็นไร
อ้าเหนื่อยแล้ว
ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาแล้วนะ มันจะเป็นป้อมอยู่นี่ แล้วก็มีถ้ำนะ ไม่รู้จะอุ่นหรือเปล่า ก็หินไม่ลื่นนะครับ เป็นหินเนี่ย หินปกติ นี่หนาวมาก หนาวปวดหัวเลย ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นสิ่งประติมากรรมต่างๆ ก็มี เราเข้ามาถ่ายรูปได้ หรือจะเข้าไปในป้อมได้โดย แต่ละจุดนะฮะ แต่ละจุดเขาจะมีไอ้นี่ด้วย มีหูฟังให้เสียบฟังนะ ซึ่งเราไม่ได้เอา เอาแบบนั้น เพราะเราฟังไม่รู้เรื่อง เราก็มา มาปกตินะฮะ มาเดินดูมาเที่ยวบ้านเขานั่นแหละฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ นึกว่าจะเย็น นึกว่าจะร้อนนะ แต่ยังเย็นนะ แดดดิ แดดแรงมาก อ่ะ เวเนี้ย เราถึงเมือง Kutaisi เรียบร้อยแล้ว <coughs> แล้วเรามากินอาหารไทยทนไม่ไหวแล้ว เนื่องจากมันไม่อร่อยเลย
ก็เสียงไทย
ไป
หก
เข้าเลยครับ มันไม่ได้ถ่ายนะฮะ แต่หมดเกลี้ยง ไม่มีเหลือ
จริงเหรอว่าขนแมวอ่ะออร่อยค่ะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
อะไร
ขนแมวมันกักเก็บน้ำได้
คิดว่าใช่เหรอ
เนอะ
มาที่สะพานขาวนะ White Bridge คือสะพานเหล็กนี่เองนะ ก็คือสะพานนะฮะ ลื่นเหรอ
เป็นกระจก
เป็นน้ำแข็งกันเหรอนะ เออ
ดูดิมาดูมาดูมาทำท่าแล้วมันก็มอง
ตูดปัดเลย
เกลียดล้างมือเจ้านั่งก่อน
และตอนนี้นะฮะ เราก็อยู่กันที่โบสถ์นะฮะ สวยดี เป็นสถาปัตยกรรมโบราณ ตอนนี้นะฮะ เราอยู่ที่โรงแรมในตัวเมือง Tbilisi นะ ดูกระจก ไม่มี ไม่มีค่านะครับพวกนี้ นี่นะฮะ ยังมีที่ฉีดด้วยประเด็น สุดยอด เราจองมาสามห้องนะฮะ มีหกคน เราอยู่ตรงใต้ตีนของ Mother of Georgia เลย แล้วก็ระเบียงนะ เชื่อมกันได้หมดเลย นี่นะฮะ คือมันปิดอะ ตอนแรกก็ปิดแล้วเราก็เปิดนะ นี่ฮะ เชื่อมกันหมด ห้องนี้จะเป็นห้องที่ใหญ่สุด ห้องซ้าย for the big guy นะ นี่ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว Mother of Georgia ต่อ ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับเราใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงกระเช้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นกระเช้าไปข้างบนแล้วก็เดินลงมาข้างล่างต่อ เราซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ one way ticket นะ หกคน สิบเจ็ด ลารี่ก็ประมาณสองสามร้อย สามร้อยกว่าบาทนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกัน อ๋อ โอเค เดี๋ยวนัดจัดการเอง ไป
ขึ้นฟ้าก่อนขึ้นฟ้าทำตัวใหญ่นะทำตัวใหญ่เขาจะไม่เข้ามา
ไม่ให้เข้า
ทำตัวใหญ่
เอามันย้อนแสง
ขึ้นมาแล้วนะฮะ โอ้เร็วเหมือนกันนะที่เสียวเหมือนกันเนี่ย
โอ้ย
ถ้ามันตกลงไปจะเป็นไงบ้างฮะ
ไม่ต้องคิดค่ะ
เราจะไม่เดียวดาย
เราจะทุง
เขาเลิกทำกันยังเขาเลิกทำกันยัง
โรงแรมเราอยู่นี่นะ
ยังเลยนะนี่ไง
อ๋อเขาทำกันเสร็จ
จำได้
คุณพ่อออกมาแล้วนะ
แล้ว
เออพี่ก็ยัง
เรียบร้อยแล้ว มีแต่คนมาถามเราทั้งนั้นเลยนะครับว่า มันจากที่ไหน เขาน่าจะพูดได้นักท่องเที่ยวเยอะ นี่นะมี souvenir เพียบ เราได้ไวน์ร้อนเรียบร้อยแล้วนะ นี่คือทริปนี้ที่เราจะมา วันนั้นจะไปกินที่เล่นสกีไม่ได้กิน อือหือ เปรี้ยว ไม่เฝื่อนเลย ดีมากนะฮะ ร้อนมาก พอเดินจากกระเช้าขึ้นมาเรื่อยก็จะเห็นนะฮะ นี่เป็น Mother of Georgia นะฮะ สวยดี
ถ่ายจากตรงนู้นปะ
ของกินเยอะมาก เอ้ย ของใช้เยอะมากนะฮะ ราคาที่ท่องเที่ยวนะฮะ แต่ก็ไม่ได้แพงจนเกินไป เรากำลังเดินลงไปแล้ว ขากลับขึ้นกระเช้า เฮ้ย ขามาขึ้นกระเช้าขากลับกำลังเดินลงมา
พามากระเช้า ใช่ใช่ใช่ เขาปิดอ่ะต้องลงเคเบิลแล้วเนี่ย
โอ้
อ่ะแสดง
ทางนี้ก็ปิดฮะ ท้ายต้องลงกระเช้าเหมือนเดิม ไม่ได้เดินเลยวันนี้
ออกเลย
ประตูปิดยัง
ปิดแล้วค่ะปิดแล้วอ่านไม่ออก
ตั้งไปถึงสถานีอะ
<laughs> น้อยจังสถานี
อ่า
ไม่เป็นไรแต่ไม่ปิดประตูไงให้พี่ตรงนู้น
อ่าฮะ
มองได้เอ้ยอย่าไม่อย่า มันแค่ว่าเสียตอนที่จะแบบ
จะช้ากว่าเดิมนะเนี่ย
วิกลัวไม่เอาไม่มอง
และเราก็ลงมาจาก cable car เมื่อกี้นี้แล้ว ลงมาจาก Mother of Georgia นะฮะ ก็ เป็นทางรถไฟสะพาน ซึ่ง ที่นี่ฝุ่นก็เยอะเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เรามาเนี่ย เอเชียกลางนี่ฝุ่นเยอะมาก คาซักนี่ทะลุไป สองร้อยหกสิบ ม่วง นึกว่าหนีฝุ่นมาแล้วนะ ไม่ใช่
ข้างบนน่าจะน่าจะจะจะจราจรติดขัด
หวังว่าจะไม่มีใครฟ้อง พี ดี พี เอ แล้วนะฮะ ยินยอมไหมครับ
แสนหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว ตอนนี้นะฮะ เราก็เดินข้ามสะพานมาแล้ว ข้ามมาจากฝั่งนู้นเลย และเรากำลังจะไปในตรอกนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ในตรอกตรอกนึงนะ ที่เราจะโผล่ไปไปไหน
ต่อไดอากอน ต่อไดอากอน
เรา เราจะโผล่ไปไอ้นี่ อันนี้คือที่ฉายหนัง จะโผล่ไป ตรงวงเวียนนะฮะ แล้วก็เข้า ของเรา ที่พัก
อืมโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่
ร้อน อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก อร่อยค่ะ
ขนมหวานน่าจะอร่อยทุกที่ในโลก
ไม่บาสกินตอนกลางวันไม่ได้เรื่องเลย
เหรออะ
อืม
ลูก้าโพแล <coughs> เรา มาอีกร้านหนึ่งคิดว่าอร่อยแหละกลิ่นหอมมากเลย ใครจะเป็นคนกินคนแรก ครับ
น้องโรมดิน้องโรมเอา
อ่า เอาไปเอาไปเลยนะแม่ เป็นไงบ้างครับ อ่าดูนะทำหน้าแย่อีกแล้ว
อร่อยอร่อยต้องแต่ต้องเกี่ยวข้าว
อ๋อ แสดงว่าเค็ม
เค็มมาก
อ๋อ
เอาเราถามเอง
เป็นไง
เค็ม
ปอกินอะไรแบบนี้เนี่ย
เนื้อ ไอ้นี่เนี่ย
เออไอ้ไข่เป็นไง
กินแต่ว่าพริกหยวก
อ๋อโอเค
ปลา
นี่นะมีแมว
สองสปาเลย สี่ร้อยเมตรกับเก้าสิบสองเมตรอันไหนไกลกว่า ทำไมมันหลอกวะ
โอ้นี่สวยเนี่ย
สวย ไม่ได้
เออถ่ายได้เลยเนี่ย
ว้าวที่นี่แน่เลยที่เป็นเสียงระฆังใช่ไหม
ใช่ระฆังคือข้างห้องเราเลย
ไม่ใช่ค่ะหนูจะยืนถ่ายละ ใช่พี่ยืนฟังเขาเลยมันมันกิ่งต่อหน้าพี่เลย
ไปเลยเข้าไปเลย โอ้ยเราเข้าโบสถ์มาแล้ว มีของฝากเต็มเลยนะฮะ โอ้ยอลังการมากข้างบน
เขาสร้างไงอ่ะ
นะนะ แต่เงียบๆไว้นะฮะเราต้องให้เกียรติสถานที่นิดนึง
ไม่ค่อยชอบ
นึกถึงหนังเรื่องคอนสแตนตินเลย
คืออะไรวะ
หนังผี ตอนนี้นะฮะเราก็คือรถเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ มาเก็บกระเป๋าเตรียมไปอัลมาตี้แล้วนะฮะคาซัคสถานแล้วพรุ่งนี้เราจะไป เราจะไปไอ้นี่กันอ่าแกรนด์แคนยอนนะฮะน่าจะหนาวมากนะฮะแล้วก็ค่อยกลับกรุงเทพ นี่ครับ boarding time แล้วเอ้ยไม่ใช่เช็คอินแล้วนะครับกำลังจะไปไปต่อคาซัคสถานอัลมาตี้นะฮะ หนาวคูณสองป่ะ สวัสดีจากอัลมาตี้นะฮะ เรากำลังนั่งทัวร์ไปเที่ยวแกรนด์แคนยอนนะฮะ เรียบร้อยเป็นหนึ่งแล้ว มีคนตีตัวนอนแล้วฮะ เที่ยวต่อ โอเค มา และตอนนี้เราก็ถึงตรงแกรนด์แคนยอนชาลินเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้คือ Visitor Center นะฮะ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย พร้อมกับการเที่ยว
อ่อม
ก่อนกลับบ้านแล้ว
อ่อม
ทุกคนดูอิดโรย อิดโรยไหมฮะ
อืมง่วง
ทุกคนง่วงหมดแหละ ไป เดี๋ยวเราไปกันฮะ สุดท้ายเลือกทางนี้นะฮะ สองจุดห้า กิโล นี่ แล้วค่อยนั่งรถกลับมาเราจะเจอแม่น้ำด้วย ว้าว ตรงนี้สวยนะฮะ
โอ้โหหันหน้ามาดิหันหน้ามาดิ
จริงๆในคาซักเราเช่ารถเองได้ไหม
ได้
เหรอ
แต่เห็นว่าเหนื่อยไง
อ๋อ
คิดว่าจะเหนื่อยกันมากแล้ว อันนี้ได้ได้ไหมวันนี้เราคิดว่าแดดจะมา
ใช่เหนื่อยมากๆเลยด้วยและนี่นะครับก็ เมื่อกี้ไกด์เขาบอกเราว่าที่เห็นเป็นชั้นๆนั่นก็คือ เป็นชั้นของน้ำทะเลนะ ตรงนี้เมื่อก่อนเราอยู่ใต้ทะเล มันกัดก่อนจนเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เกิดเมื่อ สิบสอง ล้านปีก่อนคริสตกาล น่าจะใช่ แปลไม่ผิด เนอะ ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่รู้ คุยกับเขาจาก
อือหือ นี่นะครับโอ
ใส่
้ ปอหันหน้าเข้าแดดเดี๋ยว
เออกำลังสวยเลย สวยมาก
ใหญ่มากนะตรงนี้ดูอลังการสุดๆ โว้ เรานี่กลายเป็นสิ่งเล็กๆเลยนะฮะตรงนี้ โอ้ ลมเย็นดีจัง และเราก็มาถึงปลายทางของวันนี้แล้วนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่จุดสิ้นสุดของแกรนด์แคนยอนนะ ระยะทาง สองจุดห้า กิโลนะ เราจะได้มาเจอแม่น้ำแล้วเดี๋ยวเราขากลับเราก็จะนั่งรถกลับนะ คนละ แปดร้อย เทงกีก็ประมาณสัก ห้าหกสิบ บาทไม่เกินนี้นะฮะ บอกเลยว่าอากาศบริสุทธิ์มากนะ อัลมาตี้นี่อากาศแย่มากๆ เดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำกันปะ ไป กระโดดเล่นน้ำ
มันจะไหวเหรอ อยากนั่งตรงนั้นน่ะ
ไหนสิ นี่ ลองดูซิว่าน้ำมันจะเย็นแค่ไหน โอ้โห
เย็นเจี๊ยบเลย
โอ้โหแค่นี้นะ เย็นชิบหายแล้วอ่ะ เรากำลังขึ้นแท็กซี่แบบบูโรทั่งนะฮะ โอ้โห
อ่ะไป
โอ้น้ำมันกลิ่นน้ำมัน
โอ้โหเหล็กกล้า ไป
อี
เขาถ่ายให้พี่พลอยเขาถ่ายให้
โอ้
ข้างหน้าจะไหมล่ะ
ขนแทะ มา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 นั่งฝั่งนี้ไม่ค่ะ
แล้ว
ไม่
อ่ะ
เขาไม่ได้ไปกับเราเหรอ
เห็นไหม
หนึ่งสองสาม
แบบเจนซี
อยากจะเป็นเหลือเกินเจนซี
ผมนี่ต้องหารถที่มันไอ้นี่กันได้แล้วนะไอ้รูเนี่ย
เออ ชอบ ช่องแคบ แคบดิ
เอ้ยแคบมากเลยฮะ
โอ้ โอ้
เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วเตรียมทางเดินทางกลับ กรุงเทพนะฮะ หมดหน้าหนาวกันแล้วสำหรับปีนี้ เจอกันปีหน้าครับทุกท่านบ๊ายบาย